ตีป้อมแตกภายใน8 นาที
เฮ้ยรอดไหมวะ รอด ขอบคุณพระเจ้าไอ้เฮียป๊อปปี้อยู่ไหนวะตีป้อมแรกอย่างรวดเร็วโอ้โหภายในระยะเวลา8นาทีกูสามารถตีป้อมแรกแตก World Record อะ8นาทีบ้านบึ้ม อย่า อย่า อุ้ยเฮียมันมีรองเท้าขาวน้อง อุ้ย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  อุ้ยมันเอาจริงมันเอาจริงน้องมันเอาจริง มันเอาจริง มันเอาจริง <laughs> มึงเสร็จกู XD ใส่เลยไอ้เหี้ย หิวจัดอะน้อง